นี่นะ จมูก
เป๋นไง ส้มๆ บ่ สวัสดีตอนเช้าเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนาแล้วก็ยายหมอนเจ้า
สวัสดีเจ้า
นี่ไป ตอนเช้าหากับข้าวกับป๋าเจ้า ยายหมอนมาเอาหยังก่อ ผักเหียก ผักเหียกนะเจ้า นี่ มีนี่อยู่ตี้สวนแพงเนี่ยเจ้าเนาะ เลาะไฮ่เลาะสวนมีต้นนึ่ง มีทั้งหมดอยู่สามสี่ต้น ประมาณสามต้น ต้นนี้ นี่ก่ำลังลี่เลย ป๊าด ต้นนี่แม่ ป๊าด ก่ำลังงามเลยแหละ ก่ำลังไส้พอดีเลยอะ ก่ำลังสวยเลย เอามากิ๋นอี้
เอามากิ๋นก่อน
ขึ้นได้ก่อละแม่ ระวังนะ กำเคี้ยวขึ้นนะ
ก็เดี๋ยวจะกำบอก
เดี๋ยวเอาแค่กิ๋นก่อนนะเจ้า
ก็กิ๋นก่อนเนาะ หลายลำ
ว่าจะแก๋งมาง่ายเนี่ยเจ้า
มาแก๋งนะ ก็เอากิ๋นโดนยังไงนะ
เอา เอา
เอาใหญ่เก้าน้อย เออ อีจ่อก้านี่
ระวังกิ่งหักเด้นี่
ได้ละเนาะ นี่เนาะ
เจ้า ฟันกะ
ฟันกิ่ง ฟันนี่น่ะเนาะ
เออ
ได้ก่อนนะ เปียกมันฟันก่อนนะ
ฟันแล้วมันแตกกิ่งเจ้า เอาฟันลงมาก่อน เดี๋ยวเขาก็เด็ด
เป็นเพี้ยเขา
เอาความจริงตะกร้าหมดหน้าเอาขึ้นไปนะ
เออ แม่ก็ว่าจะมาเก็บนะ อันเขาเก็บอันก็เก็บ
อ้าว เอาแค่แก๋ง
แค่แก๋งเนาะ แล้วก็เนาะ เอากาลงไปบ่อัน
เจ้า สองกิ่งนั้นลงมาเลย
สองกิ่งเนี่ยเนาะ
เออ เอาตะกร้าลงมาปล่อยมา เออ นั่นน่ะ
เอาพันมันมานำกับปงอะ มันดี
ตี้อื่นฮ้องหยังก็คอมเมนต์บอกกั๋นนะเจ้า บ้านแพงฮ้องผักเหียก
ผักไฮ
ผักไฮเหรอ
ผักเหียกผักไฮ มันเหมือนผ้าแล้วนะ
ตี้ก็ขี้เหล็ก
เป๋นตกหนองเหรอ
โอ้ เออ นี่เป๋นตกหนองนั่นน่ะ
ไปเอาป๋าเข้ามันที่ได้เลย กิ๋นผักเหียกนี่นะ เอา พอแล้วก็ลูก พอแล้ว จะได้เอายายมอนขึ้นมาได้ เออ
เอาแค่พอกิ๋นเจ้าเนาะ ลงมาละ ตัดกิ่งลงมา
<laughs> แต่ขยะก็มาเด้อ มาเอาผักเหียบไปแกง
ผักเฮือกเขา ดู นี่ลักษณะใบประมาณนี้นะ เหมือนใบโพธิ์นะเจ้า แต่กินได้นะเจ้า อะหยังก่อ
นึ่งยำใส่ปลาแห้ง ใส่จิ้นหมูก็ได้ คั่วก็ได้ บ่คั่วก็ได้ ดิบก็ได้
ใบแล้วเนาะ อันนี้นะ
เหมาะแล้ว แกงใส่อันเขือส้มเหียหน่อย
เออ เดี๋ยวเฮาไปเก็บมะเขือส้มตวยเลยเนาะ
เอาเขือส้มใส่
เนาะ เต็มตะกร้าแล้วเจ้า
แล้ว
น่าจะพอแกงละ แพงเอาแค่นี้เนาะ
แกงแล้ว หมดเลย หมด หมด
แต่
สนใจขนาดนี้
ขายงามหมด
ถ้ามีหวายนะ หวายกองจังมั่ง
<laughs> เปิ้นมีงานแกะหวายอยู่นะเจ้า จะปอกหวายขายเจ้า
ห่วงขายของอยู่
ฮะ ไปเดี๋ยวเฮาไปแกงกันนะเจ้าเนาะ ในบ้านในครัว ระหว่างทางไป เก็บหยัง
แตงหยัง
มาแตง เออ เอามาซ้ำตอนนี้
ซ้ำตอนนี้เนาะ
ปลูกไว้ อันนี้จะปลูก อันนี้แพงปลูกดอกกระเจียวไว้นะเจ้า แล้วก็ยังมาไปเลยเอาแตงกับผักชีลาวมาขึ้น แก่มันอะ
มาอัน มาคุยมา
มา บ่งามก็กินได้ อันนี้ดินนี่ถมใหม่ได้บ่เมินนะเจ้า
ได้หมู
<coughs> เดี๋ยวก็ลองปรับหน้าดินใหม่ก่อน
ขนม ขนมมาไปเตะกินเล่น
ของกินรอบสวนนะเจ้าบ้านแพง
เออ ตกป๋าน้ำอิง
ที่ก็กำลังปลูกต้นเงาะใหม่
หันก็เป็นยา บ่มียา หันก็มันเป็นแนว
ไปเดี๋ยวเฮาไปผ่อมะเขือส้มก่อน ใส่แกงมะเขือ
คั่วกับหวายมาแกงเส้น
ไป สวนแพง แพงปรับตามแนวทฤษฎีโคกหนองนานะเจ้า พออยู่พอกินพอขายเนาะ ตามปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 เจ้า นี่ มะเขือส้มยายมอน มะเขือเทศ ป๊าดหลาย จะเอาไปแค่พอกินก่อน เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัดเอาดีเนาะ
มันได้อะ
น้ำพริกอ่องต้องเข้าแล้วแม่ให้ว่านะ กับนึ่งผักเขาน่ะเนาะ เต็มตะกร้าละ <laughs>
อ่ะ นี่ก็แก่หมดแล้วเว้ย เอาแป้งเตี้ยมัน
ไปเก็บผักเฮือกมาเจ้า เห็นตะจัวย่างๆ หั้นเนาะ ถอนตะเจ้า ขวายแล้วมันฮ้อน
ขวายมันฮ้อน ขวายไปก๋านอื่น
บ่เอาเก้าอี้ตี้แพงซื้อหื้อมาใส่กะ
เอาได้ เอ๊ะ จะอยู่นิ่ม
เออ อันนั้นมันติดตูดเลยนะ มันติดก้นเฮาไปเลยนะ
เออ ติดก้นอะ เออ อย่างนั้น
ลองซื้อมาใจ้
ดึงแฮงก่อน ดึงแฮงก่อนปุ๊บ จะมีหมอกของมันเอง
หยังยายมอนจะมาลกกะ
ลกได้ว่าพ่อหอมบ่ นี่ลกง่ายก่อ
ห้าวก็บ่ได้
เออ เอามีดเลี่ยมกัดนะ
เออ เออ มันบ่ปุ๊ดอะ
หอมใหญ่กะ โอ้ย โอ้ หอมยายมอน
หอมยายมอนแด่ อันหอมแดงลกหมดแล้วกะ
หมดแล้ว แต่จวนมันลกหอม
เออ อากาศมันฮ้อน ลกต๋อนเจ๊านี่ก็ดีอยู่ ขวายมาแล้วฮ้อนมากเลยนะเจ้า
เออเนาะ
เอาใจ๋บ่ขึ้น หันตาเจือนลกหอมก็อยากลกแต่เปิ้น
เออ คนปลูกบ่ได้ลก คนลกบ่ได้ปลูก เอ้ย เนาะ นั่นน่ะ โอ้
ของขี้คร้านปลูก
เอาไปดองเนาะ
ล่ำไปแล้ว ผมปลูกสักหัวเดียวแล้ว
เด็ดกั๋น อยากกับข้าวก่อน เดี๋ยวก็แกะหวายใหม่
เนี่ย งั้นลอง
เล็ง
ถ้าเป๋นหวัดติด เออ นั่นไรวะ มันติด เอ้ย หลานน้อยกู ตำน้ำพริก เออ กะปิใส่แล้วกะ
เส้นบอกกัน
ลำกับกำเนี่ย
ลำเลยเก่ง เอาปากคุณ เอานั่นนะ คน
โอ้ยเลย
ใส่หลายๆ เพราะว่าตาจนมาก
หวานอ่ะ
ล้าง
ผงแล้วกะ
ยัง
ผงชูรสใส่แล้วกะ
ใส่แล้ว
เออ ใส่แล้ว
ใส่ในน้ำพริกละ
อร่อยเนาะ ใส่แม่เนาะ
เอ็มนี่อย่างไหนเอ็ม ฮะ หอย ผัดกะเพรา เอ้ย ผัดใส่พริกแกงใต้เดี๋ยวพ่อ ซื้อมาละ เป็นได้ยายมอน
อร่อยละ อร่อยละ เดี๋ยวเราแกงมันเมินๆ หน่อย เพราะอย่างมัน ถ้าแกงเมินมันบ่เข้า
กินข้าวเจ้า
ข้าวเน้อ ข้าวเน้อ
นี่กับข้าวเฮา กินง่ายๆ แกงผักเฮือก นี่ผัดหอยเจ้า ปลาปิ้งปลาจี่เนาะ
นี่นะ จมูก
มือแก้ไหวดำอะไร
เป็นไง ส้มๆ ว่า
ขาวแล้ว
กับข้าวบ้านเฮากินกันง่ายๆ แบบนี้เนาะ เลาะไฮ่เลาะสวนเฮานะเจ้า แล้วถ่ายายมอนสักกำก่อน ยายมอนมาละ
เออ มากินข้าวด้วยกันเด้อ
กินเลย กินลูกเยี่ยมไหมลูก
เอาละนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้า ก็ขอฝากคลิปไว้เต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนี้นะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
อันใดฝีมือเยี่ยมโชกุน
ป๋ามันสุกก่อนนะ ป๋านั่น ไม่ว่าพอแล้วก็มันสุกแล้วเนาะ กำเดียวนั่นน่ะ เนี่ย ป๋าเนี่ย ควบคุม